สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องของพีทนะครับตอนนี้นะครับพีทก็มาที่อำเภอขุขันธ์นะครับทุกคนเพื่อที่จะมาหาอะไรกินนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมากเลยครับทุกคน ตอนนี้ก็สิวจากเมื่อวานนะครับที่เราไปอำเภออุทุมพรพิสัยมานะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็อยู่ปั๊มอยู่นะครับทุกคนปั๊มปตท.ก็มาเข้าห้องน้ำนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะไปที่ตลาดเล็กนะครับที่อยู่อำเภอขุขันธ์นะครับทุกคนไม่รู้ว่าตอนแรกผมพูดผิดหรือเปล่านะครับไปที่อำเภอขุขันธ์นะครับที่อยู่ใกล้ๆศาลหลักเมืองครับทุกคนเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินแล้วเราก็จะไปเดินเล่นแถวนั้นนะครับทุกคน ตอนนี้สิวขึ้นเห็นใหญ่มากเลยครับทุกคน เดี๋ยวเรานั่งอีกสักพักนะครับอีกสักครู่เราก็จะเดินทางไปนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่รถกันนะครับทุกคน เราจะจอดรถตรงนี้กันนะครับทุกคนแล้วเราก็จะเดินไปตรงตลาดนะครับทุกคนจะอยู่หลังตรงศาลากลางเมืองนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกันนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเวลา 17:10 น.นะครับทุกคนอากาศร้อนมากเลยครับทุกคนผมก็เลยมาเดินเล่นที่นี่นะครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับทุกคน ตรงศาลหลักเมืองขุขันธ์นะครับทุกคนแล้วเราก็จอดรถอยู่ตรงนั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงตลาดนะครับทุกคนแล้วก็ไปหาน้ำดื่มกินนะครับทุกคนตอนนี้ก็ไม่ค่อยไกลมากนะครับทุกคนแต่ว่าเราต้องเดินโค้งไปนะครับทุกคนเพราะว่าตลาดอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลหลักเมืองนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดตรงที่เราจะเดินไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นศาลหลักเมืองนะครับ เวลาเราเดินไปนะครับเราก็จะเดินตามพวกพี่ไปนะครับทุกคน เราจะไปซื้อของกินกันนะครับทุกคนแล้วก็จะมานั่งเล่นอยู่ตรงศาลหลักเมืองนะครับทุกคน อุ้ยสิวใหญ่มากเลยครับทุกคน จากเมื่อวานนะครับที่เราไปอุทุมพรพิสัยมาเห็นชัดเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะครับทุกคน นี่ก็คือตลาดนะครับที่เราจะเดินไปกันนะครับทุกคน ตลาดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะไปซื้อแล้วก็มานั่งกินอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ช่วงนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับแล้วก็รถก็เริ่มติดแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นเวลา 17 นาฬิกาจะครึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินออกไปด้านนี้กันนะครับ เราต้องออกด้านนี้นะครับทุกคนแล้วก็จะโค้ง ช่วงนี้รถก็กำลังเยอะนะครับทุกคน แดดแรงมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องเดินข้ามถนนนะครับทุกคน แต่ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยครับ ตอนนี้รถก็กำลังติดนะครับทุกคนเพราะว่าติดไฟแดงอยู่ เราต้องเดินข้ามทางม้าลายไปนะครับทุกคน ตลาดคนเยอะมากเลยครับทุกคน เราจะเดินเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ของเยอะมากเลยครับทุกคนแล้วก็คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับช่วงนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นกับข้าวนะครับทุกคน อันนี้คือลูกชิ้นนะครับทุกคน อยากกินน้ำผลไม้นะครับทุกคนตอนนี้ยังหาไม่เจอเลย ตอนนี้ก็เป็นของหวานนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะกินชาเย็นกันนะครับทุกคน ได้เลยนะครับทุกคน โตเกียวละเท่าไหร่ครับ
อันละ10 บาทจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณนะคะโอกาสหน้าเรียนเชิญใหม่จ้าร่ำร่ำรวยๆนะคะ
ขอบคุณครับ ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราได้แล้วนะครับโตเกียวกับชาเย็นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปกินตรงศาลหลักเมืองกันนะครับทุกคน ได้ของเย็นแล้วนะครับทุกคนหายร้อนแล้ว ตอนนี้เราต้องเดินข้ามนะครับทุกคน เราเดินข้ามมาแล้วนะครับ ทุกคนแต่ว่าตลาดก็ของเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกับข้าว พวกน้ำดื่มส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีนะครับ ทุกคนมีแค่ร้านเดียวเอง นะครับชาเย็นนะครับทุกคน เราจะเดินโค้งกลับมาที่เดิมนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะหาที่นั่งนะครับ ทุกคนหาที่นั่งกินนะครับ ทุกคน อากาศร้อนมากนะครับ ใครที่ อยู่บ้านนะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะไปหาอะไรมากินได้นะครับ เพราะว่าถ้าอากาศร้อนเราอยู่ตรงที่เราไม่ค่อยสบายใจแล้วมันก็จะร้อนนะครับ ทุกคน ดังนั้นแล้วถ้าเราอากาศร้อนนะครับ เราหาที่ที่สบายใจนะครับ แล้วก็ธรรมชาติบำบัดนะครับ มันก็จะทำให้เราแบบมีความสุขได้ในทุกวันนะครับ เพราะว่าผมอยู่บ้านแล้วผมรู้สึกเครียดมากเลยครับ ทุกคนก็เลยออกมาจากบ้านนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะนั่งกินแถวนี้กันนะครับ ทุกคน ตอนนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ที่มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคน มีประมาณ 2-3 คนนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งเล่นตรงนี้นะครับ ทุกคน บรรยากาศดีมากเลยครับ ทุกคน ตอนนี้นะครับ เราก็นั่งอยู่ตรงศาลหลักเมืองนะครับ ทุกคน ก็มีโตเกียวนะครับ ตรงนี้ อร่อยมากเลยครับทุกคน ตอนนี้ก็มีลุงคนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเด็ก2คนนะครับกำลัง เล่นฟุตซอลกันอยู่นะครับ ทุกคน น่ารักมากเลยครับทุกคน แล้วนี่ก็จะเป็นชาเย็นนะครับ หวานมากเลยครับทุกคน อันนี้แก้วละ15 บาทนะครับ ทุกคน แก้ว15 บาทถือว่าถูกมากเลยนะครับ ทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ เวลา 17 นาฬิกานะครับทุกคน หวานมากสดชื่นมากเลยครับทุกคน เด็กมาเล่นครับน่ารักมากเลยครับตอนนี้ สิวเห็นชัดมากเลยครับทุกคน กรอบมากเลยครับทุกคน เห็นไส้ไหมครับ กรอบมากเลยครับทุกคนดูเมื่อกี้ เสียงดังมากเลยครับกิน นะครับ แล้วเราก็ตามด้วย ชาเย็นนะครับ หวานมาก จริงๆแล้วเราต้องนั่งกินนะครับทุกคนแต่ว่าผมจะเดินกินนะครับอยากจะให้หลายๆคนเห็นภาพต่างๆเห็นบรรยากาศต่างๆนะครับทุกคนอาจจะดูไม่สุภาพนะครับแต่ว่าเราถ่ายเพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศด้วยแล้วก็กินไปด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินกินนะครับทุกคน บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน ตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะครับ อันนี้ก็เป็นศาลหลักเมืองนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นกลางเมืองนะครับที่ขับไปศรีสะเกษนะครับทุกคน แต่ว่าช่วงนี้รถก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ใครที่มาเส้นขุขันธ์นะครับ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับทุกคน กรอบมาก เหลือชิ้นสุดท้ายนะครับทุกคน อาจจะกินคำใหญ่นะครับ เมื่อกี้ย้อนแสงนะครับทุกคนอาจจะไม่ค่อยสวยเราต้องถ่ายมุมนี้นะครับ กรอบมากหวานมากเลยครับทุกคน ตอนนี้คุณตานะครับ ก็พาหลานออกกำลังกายนะครับทุกคนน่ารักมากเลย แต่ว่าแถวนี้จะไม่ค่อยมีคนนะครับ ทุกคนแต่ว่าผมเคยผ่านแถวนี้นะครับ ทุกคนบางวันนะครับ คนก็จะเยอะนะครับ ผมเราไม่ได้หวีเลยนะครับ ทุกคนเพราะลมแรงนะครับเมื่อกี้ อากาศดีมาก ตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะครับ ทุกคน อาจจะกินมุมมามบ้างนะครับ ทุกคนขอโทษด้วยนะครับ อันนี้เราจะกินแบบคำใหญ่ๆนะครับ ทุกคน 3 4กรอบมากเลยครับทุกคน สดชื่นมากเลยครับทุกคนบรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวอีกประมาณ10 นาทีนะครับ ผมก็จะกลับบ้านนะครับ ทุกคนเพราะมันจะดึก แต่ว่าตอนนี้เราก็สามารถที่จะเดินเล่นได้อยู่นะครับ ทุกคน เพราะว่าช่วงเย็นตลอดนะครับ ผมก็จะหาที่ไปนะครับ ทุกคนเพราะว่าถ้าเราอยู่บ้านนะครับ มันก็ไม่ไหวนะครับ ทุกคนเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างที่จะร้อนมาก ถ้าเราเปิดพัดลมเปิดแอร์นะครับ มันก็จะเปลืองค่าไฟนะครับ ดังนั้นแล้วเราก็ออกมานะครับ ออกจากนอกบ้านนะครับ แล้วก็มาหาธรรมชาติบำบัดนะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรูปช้าง3รูปนะครับ ทุกคน เขาเรียกว่า3ตัวนะครับ ไม่ใช่3รูป เด็กนั่งช้างน่ารักมากเลยครับทุกคน ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าเป็นเวลาที่เขาจะออกกำลังกายกันแล้วนะครับ น้องเล่นสกีนะครับทุกคน ตอนนี้ก็มีน้องนะครับมาเล่นสกีนะครับทุกคน น่ารักมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราจะกินทำเยอะๆเลยครับทุกคน เพราะว่าเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วก็จะหมดแล้ว น่ารักมากเลยครับทุกคน น้ำกำลังจะหมดนะครับทุกคน เดี๋ยวถ้าเรากินน้ำหมดเราก็จะกลับกันนะครับทุกคน แต่ตอนนี้เราก็ดูน้องเขาเล่นกันนะครับ ออกกำลังกายตอนเย็นนะครับ ดีมากเลยครับทุกคน วัยรุ่นสมัยนี้คือออกกำลังกายตอนเย็นก็คือจะทำให้เรา บุคลิกภาพดีแล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ น้องเขาก็เพิ่งมาเมื่อกี้นะครับทุกคน เรามานั่งชมบรรยากาศได้สักพักกันนะครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะเตรียมตัวกลับเลยนะครับ อันนี้ก็กำลังจะหมดนะครับ เราก็จะเอาไปทิ้งนะครับทุกคน นะครับ 4 ตัวนะครับทุกคน ทำอะไรกันครับ ทำอะไรกันครับ นั่งเล่นใช่ไหม เมื่อกี้เด็กน่ารักมากเลยครับทุกคน ถามว่ากำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็เลยทำหน้างงครับทุกคน ทำอะไรอยู่ครับ แล้วก็ทำหน้างงครับ เดี๋ยวกลับก่อนนะครับ บาย เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่รถกันนะครับทุกคน รถเราจอดอยู่ตรงนั้นนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับทุกการติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวกลับก่อนนะครับ ทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับถ้าใครที่ไปทำงานนะครับ แล้วก็ใครที่อยู่บ้านก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับทุกคนผมขอตัวกลับก่อนนะครับบาย